สวัสดีครับผมในเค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 สายอะไรกูไงซีชาเฮวันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดู Spider-Man No Way Home แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดนะครับ ตรงหน้าผมนะครับ คือชุดถังป๊อปคอร์นแล้วก็แก้วน้ำของ Spider-Man No Way Home อันนี้เป็นถังป๊อปคอร์นนะครับ ที่ทางเมเจอร์ส่งมาให้ผม เปิดตรงนี้นะครับ กินสมอง Spider-Man ใส่ป๊อปคอร์นได้ตรงนี้นะครับผม ส่วนแก้วน้ำก็จะสามารถดึงอันนี้ออกมาได้ด้วย เปิดหมวกได้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Major Cineplex ทุกสาขานะครับ ล่าสุดนะครับวันที่ 18 ธันวาคม ผมได้ไปดู Spider-Man No Way Home รอบสื่อครับ เป็นรอบของเพจสมาคมผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่ของพี่ฤทธิ์นะครับ มีคนไปดูเยอะแยะมากมายครับ สื่อ แล้วก็มีคนดังสายหนังนะครับ มียูทูบเบอร์ มีคนที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อ เยอะแยะมากมายครับ ผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ยเป็นแฟนคลับของ Spider-Man และเรารอคอยวันนี้ครับผม วันที่ 18 ธันวาคมเป็นวันที่ฉายพร้อมกันกับอเมริกาเลยครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยฉายจริงวันที่ 23 ธันวาคมนะครับ เราตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้มานานมากนะครับ และมันถึงสักที ต้องบอกเลยนะครับ พอผมดูจบเนี่ยมันรู้สึกเหมือนผมได้รับการเติมเต็มเหมือนกับคนเราฝันอยากที่จะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะและฝันนั้นมันสำเร็จ ผมเป็น feel แบบนั้นเลยอะผมที่รักสไปเดอร์แมนแล้วก็รู้จักสไปเดอร์แมนมาตั้งแต่จำความได้ คือได้ดูหนังสไปเดอร์แมนของโทบี้แม็กไกวร์ตั้งแต่ปี 2002 คือเราดูในแผ่น VCD เราดูแล้วเราก็รู้เลยอะว่าเนี่ยคือฮีโร่ที่เราชอบที่สุด มันเป็นฮีโร่ที่โคตรเท่เลยอะตอนเด็กๆนี่โหถึงขั้นมีชุดสไปเดอร์แมนใส่เลยนะฮะแม่ซื้อให้โอ้โห <laughs> ก็เอามาเล่นใส่หน้ากากคือมันเป็นความฝันวัยเด็กครับ แล้วเราก็ดู Spider-Man ของโทบี้แม็กไกวร์มาถึง 3 ภาคนะครับ แอนดรูว์ การ์ฟิลด์มาถึง 2 ภาคครับ แล้วก็ทอมฮอลแลนด์อีก 2 ภาคนะครับผม คือเราดูครบหมดก่อนที่จะมาดู No Way Home อ่ะ คือดูย้อนไปย้อนมาดูซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะเราคิดถึงมัน และ No Way Home ก็เอาตัวร้ายเก่าๆนะครับจากหนังเวอร์ชั่นเก่ามา ไม่ว่าจะเป็น Green Goblin Dr. Octopus Electro Lizard และ Sandman ครับผม ซึ่งเป็นเหล่าตัวร้ายที่เราคิดถึงกันแหละ เพราะเป็นนักแสดงคนเดิม ตื่นเต้นมากว่า เฮ้ย หนังเรื่องนี้มันจะออกมาเป็นยังไงวะ แล้วก็ข่าวหลุดข่าวลือ โอ้โห เยอะแยะมากมายจนแบบกูแทบจะรู้หนังทั้งเรื่องแล้ว แต่มันก็ไม่สามารถทำให้การเข้าไปดูหนังครั้งแรกเนี่ยสนุกน้อยลงเลยทุกคน คุณไปดูคุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ทุกอย่าง มันเติมเต็มทุกอย่างของคำว่า Spider-Man ครับผม จนกลายเป็นภาคเนี้ยเป็นหนังที่โคตรดี แล้วผมยกให้เป็นอันดับที่ 1 ของหนัง Spider-Man ที่สนุกที่สุดจากทั้งหมดทุกเวอร์ชันเลยครับ และก็ยังเป็นหนังในจักรวาล MCU ที่ผมชอบอันดับที่ 1 เลย อันดับ 2 ก็ Endgame และอย่างที่ผู้กำกับจอห์นวัตบอกครับ นี่คือ Endgame ของ Spider-Man จริงๆ มันให้อารมณ์แบบนั้นจริงๆนะ แล้วก็มันเป็น moment ที่โคตรบ้า วันนั้นที่ผมไปดูเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบเรามีอารมณ์ร่วมมากที่สุดตั้งแต่ดูหนังเรื่องไหนมาเลยเว้ย คือรอบสื่อเนี่ยเราก็ไปดูมาหลายเรื่องแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ผมรู้สึกว่ามีความสุขที่สุด ตบมือแบบดังๆ ตบมือหลายครั้งมาก ตบมือจนเจ็บมืออ่ะ แล้วเราก็โห่ร้องจนเจ็บคอ มันเป็น moment แบบนั้นจริงๆอ่ะ รวมทุกอารมณ์หลากหลายอารมณ์ บอกเลยว่าหนังเข้มข้นครับ เข้มข้นถึงขั้นไม่มีจุดที่เบื่อเลยอ่ะ คือมันรู้สึกสนุกตื่นตัวตื่นตาและรู้สึก alert ตลอดเวลา หนังแบบทำให้เราไม่สามารถกระพริบตาได้ทุกคน เราต้องมองไปแต่ที่ในจอเท่านั้นเพื่อดู Spider-Man คนนี้ครับผมรู้สึกชอบตั้งแต่เปิดเรื่องเลยนะ เปิดเรื่องก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่า Spider-Man ถูกเปิดโปงว่าเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์และทุกอย่างมันก็ปั่นป่วนไปหมดเลยครับ จังหวะนั้นครับ การตัดต่อการใส่เพลง งานภาพแต่ละอย่างนี่มันรู้สึกถึงความปั่นป่วนจริงๆอ่ะ แล้วผมรู้สึกเลยล่ะว่าการตัดต่อจังหวะแบบเนี้ยมันไม่เคยมีในหนังภาคไหนของ Spider-Man เลยครับ นี่คือความสดใหม่จริงๆนะ โอ้โหมีตัวละครหลากหลายตัวนะครับ อย่างที่รู้กันตัวร้ายแบบเยอะมาก แล้วก็หนังยังคุมสเกลได้ดีครับ ขนาดตัวร้ายหลายตัวก็ยังสามารถแบ่งพื้นที่ให้กับทุกตัวละครได้เฉิดฉายเท่าๆกันนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป การแสดงของทอมฮอลแลนด์มันดีมากๆอ่ะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า Homecoming และ Far From Home เรายังไม่รู้สึกถึงความเป็น Spider-Man และรู้สึกว่ามันเป็น Spider-Man เด็กน้อยอะเนาะ มันไม่มันเท่าเวอร์ชั่นอื่นๆ คุณมาเจอภาค No Way Home ครับ แล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงความดีงามและโคตรดี การแสดงของทอมฮอลแลนด์ทำให้เรารู้เลยนะครับ ว่าเขาเติบโตขึ้นในฐานะ Spider-Man จริงๆ มันเป็นสิ่งที่ผมโหยหามาตลอด เราชอบความแอคชั่นของ Spider-Man ภาคโทบี้แม็กไกวต่อยตีโหโคตรมันสะใจ เราชอบฉากแอคชั่นที่ดูตื่นตาตะการตาของภาค Amazing Spider-Man ในขณะที่ Homecoming กับ Far From Home ทำได้ดีครับ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่สุดอ่ะ มันยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เท่ากับรุ่นพี่ จนมาเจอภาค No Way Home เนี่ยแอคชั่นหนักหน่วงแล้วก็ดุดันจริงๆครับ ผมพูดได้เลยนะครับว่าฉากแอคชั่นในภาคนี้เนี่ยมันซื้อผมได้ว่ะการกลับมาของตัวร้ายตัวเดิม มันทำให้เรารู้สึกคิดถึงวันเก่าๆ และเขาถ่ายทอดบทออกมาได้ดีมากจริงๆครับ โดยเฉพาะวิลเลียมดาโฟนะครับที่เป็นกรีนกอบบินอัลเฟรดโมรินาที่เป็นด็อกเตอร์ออคโตพุสสองตัวนี้เนี่ยคือหัวใจหลักของตัวร้ายเลยที่ผมมองว่านักแสดงคือเก๋าอะนักแสดงเป็นนักแสดงที่มีบทบาทในวงการภาพยนตร์มานาน ยิ่งวิลเลียมดาโฟเนี่ยโอ้โหแกเก่งจริงๆนะฮะชั้นครูเลย แล้วก็มาโชว์ของในภาคนี้มันรู้สึกไม่ซ้ำอะทุกคนถึงมันจะเป็นตัวร้ายตัวเดิมนะครับแต่เราก็ยังรู้สึกใหม่มีมิติมากๆ สมควรแก่การเป็นศัตรูตัวฉกาจของ Spider-Man จริงๆครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับที่สร้างหนังภาคนี้ขึ้นมา มันเติมเต็มแฟนคลับ Spider-Man อย่างผม คนที่เคยรู้สึกว่ามีจุดที่ down ที่สุด แล้วก็เรานึกถึง Spider-Man No Way Home เป็นอันดับแรกเลยว่า เฮ้ย เราต้องสู้ต่อไปว่ะ เราต้องใช้ชีวิตต่อไป เพื่อให้ได้ดู Spider-Man แม่งคือ feel นั้นเลยครับ พอได้ดูแล้วมันก็เติมเต็มผมมากๆ ผมตื้นตัน รู้สึกแบบมีความสุขที่สุดเลยนะวันนั้น มันเป็นทุกอย่างให้ผมอะออกมาปุ๊บผมมีความสุขมากๆ ผมยิ้มไม่พัก ผมหัวเราะไม่พัก ผมเศร้าไม่พัก ผมตื่นตาตื่นใจ มันได้หลายอารมณ์และอิ่มเอมจริงๆครับนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการแล้วผมมั่นใจเลยครับว่าทุกคนในโรงภาพยนตร์ในตอนนั้น และแฟน Spider-Man ทั่วโลกต้องประทับใจกับ Spider-Man ภาคนี้ครับ ผมขอให้เลย 1 ล้านเต็ม 10 ครับ คะแนนแบบทะลุหลอดอะทุกคน คือจากใจแฟน Spider-Man ที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่อวยครับ คืออวยด้วยและตัวหนังมันดีด้วยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสในโรงภาพยนตร์จริงๆครับ แล้วก็เป็นไปได้ดูหลายรอบก็ดีนะครับ เพราะว่าขนาดตัวผมดูรอบเดียวเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเก็บได้ไม่หมด เก็บได้ไม่ครบ ผมต้องดูอย่างต่ำ3รอบอะแล้วก็เป็นหนัง Spider-Man ที่โอ้โหล่าสุดครับ รายได้สูงมาก ได้ไปทั่วโลก 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วครับและคาดว่าน่าจะถึงพันล้านในไม่ช้านี้ครับผม เสียดายมากครับ หนังเรื่องนี้เกิดในยุคโควิด ถ้าเกิดไม่มีโควิดเนี่ย ผมว่ามีโอกาสเปิดตัวแซง Endgame เลยนะ เพราะด้วยอายุของ Spider-Man ที่ทุกคนรู้จักมันมานานมากๆเนาะ อยู่คู่กับเรามานานมาก มันเลยทำให้ผมคิดว่าถ้าเกิดไม่มีโควิดเนี่ย Spider-Man No Way Home นี่ขึ้นอันดับหนึ่งแน่นอน แล้วก็อยากให้มันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของ Box Office เลย ไปเทียบเคียง Endgame Avatar Harry Potter Star Wars อย่างเงี้ย ผมว่า Spider-Man คู่ควรแล้วครับ กับอายุของมันนะ ก็อย่าลืมไปสัมผัสด้วยตาตัวเองนะครับ ไม่ต้องฟังผมเยอะไปดูด้วยตัวเอง ขอบคุณที่มานั่งฟังผมโม้ในวันนี้นะครับผม โอเค ใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย